ปวดหัวนะครับ
โอ้ยของฝากของฝากของตอนมาครับนี่
ของฝากเอาไปในรถลูกเอาไป
ใหญ่มาเมืองหมอลำอยู่สกล
ปกติไม่เคยดูหมอลำเลยไหมน้องรถ
ปกติอยู่บนเยอะมากนะ
อ๋อ
เหตุการณ์นี่ผมเลยว่าการคนตีกันนะครับ
อ๋อการคนตีกัน
ครับ
โอ้ ไม่ได้ ห้องสวยป่ะครับโอ้ยห้อง
สวยว่ะลูก
โอ้ห้องสวยนะครับพ่อเนาะ โอ้ สาวสวยเพื่อกันนอน ห้องเพื่อนนอนผู้เดียว อะไร
เอาเขาพูดให้ฟัง
สวัสดีครับวันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะ ตอนนี้เราจะพากันเดินทางไป สกลนครกับสามสาว
สวัสดีค่ะ
นั่งรถ
เลิกงานกะลวงเลย
เรามานั่งตรงกลางหน่อยหนึ่ง เห็นไหม
ถือให้มามาถือให้มา ดึงรถค่ะต่อด่าเข้าไปเรื่อย
ต่อดากตอนนี้ฮอตหันกล่องเป็นเอียงวงเวียนเนาะ มันก็สิชุลมุนวุ่นวายหันเร็วๆได้อยู่
วงเวียนชีวิต <laughs> อันต่างให้เองได้วงเวียนชีวิตชีวิตใครชีวิตมันนะ
หันปุ๊บ วงเวียนชีวิต
แมนตัวมุนอุยปุยอยู่ <laughs> ผู้จอดให้ก็ได้ไปผู้บ่จอดให้ก็
เออต้อง
ค้างเติงอยู่นี่ละ
ให้เกียรติต้องให้เกียรติกันดิ
แมน
ขอเดี๋ยวซ้ายเด้อขอเดี๋ยวซ้ายเด้อ
เอาก็ไม่มีรถไปได้อยู่ อ่ะ
มุ่งหน้าพุ่นแหละ สกลนครเนาะทุกคนเนาะเฮากัน ไปกัน หนึ่งผู้บ่าวสองสาว
ขออนุญาตไป
จำข้างหลัง
เอาสิ <laughs> หลง ไป
นี่แหละเดินทางเนาะเฮาก็จะไป ถือว่าเฮาก็สิมาแจ้งข่าวรถเนาะ เฮาจะไปงานแต่งหมู่ไผก่อนบอกด้วยนะ
งานแตงโมหนูนี่ละเพิ่น แต่งอยู่จังหวัดสกลนครอำเภอสว่างแดนดิน กสิห่างจากอำเภอเมืองก็เติบหนึ่งอยู่ แต่บ่แน่ใจในกิโลเนาะแต่เคยไปอยู่แต่ว่าจื้อบ่ได้นะคะ แต่ว่ามันเขาแต่งวันอาทิตย์ แต่ว่าเราก็สิเดินทางไปก่อน
เดินทาง
เพื่อไปฮอดเพื่อจะไป
ไปฮอด
เลาะไป หยังแหน่จักหน่อยหนึงเนาะ
ไป แล้วก็ไปนี่แหละแล้วลาก็จะไปหาคุณพ่อเนาะคุณพ่ออยู่
คุณพ่อ
พ่อฮักอยู่สกลนครเนาะ
อืม
ก็เลยมีโอกาสไปงานแต่งนำแล้วก็
แม่นปอจอกันพอดี
ได้ไปเล่น กับคุณพ่อนำเนาะคุณพ่อแล้วก็ส่วนโดนเตือนแบบแต่ว่าหาโอกาสยังไปบ่ได้เนาะที่นี่เขาก็เลย
ในโอกาสนี้
ได้โอกาสไปงานแต่งแล้วกับ
<laughs>
พร้อมกันสามสาวมันว่างตรงกันพอดีเนาะถึงเสาร์อาทิตย์ ก็เลยง่ายเนาะก็บ่ได้เสียการเสียงานจักคนน้องรถก็บ่ได้เสียการเรียน เลยได้ไป ตอนแรกว่าจะไปงานบิ๊กใหญ่น่ะทุกคนเนาะแต่ว่าก็ บ่ได้ไป
ติดงานแต่ง
ติดงานแต่งเนาะมันแบบ ถ้าจะไป น่าจะไปย้อนหลังเนาะแต่ก็บอกบิ๊กใหญ่เลยบิ๊กใหญ่ พิมพ์ฮอดซองให้พร้อมเนาะโอ้แต่ก็ดีใจหลายเนาะบิ๊กใหญ่ก็ยังบ่ลืมเนาะก็ยังว่า
อืม
ว่า บ่ได้ว่า ดีใจได้ว่าได้ซองนี่บ่ได้ ว่าอย่างอื่นเนาะก็คือแบบบิ๊กใหญ่ก็ยัง
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วที่เขายังคิดฮอดคิดหยัง
คิดฮอดว่าพิมพ์ซองว่า บ่าวอั๋นบ้านนอกเพิ่นว่าเด้
เด้อ
และครอบครัวเพิ่นเด้โอ้ย อันนี้เฮาก็ซึ้งซ้ำนี้เฮาก็ซึ้งใจแล้วแต่ว่าเฮาน่าจะได้ไป ย้อนหลังพุ่นแหละอาจจะบางเทื่ออาจจะพามีโอกาสอาจจะพาน้องรถหรือว่าสวานไปนำนั่นแหละถ้า วันหยุดตรงกันหรือว่า เฮามีเงิน ไปหลายคนพอเนาะถ้าไปเงินงบบ่หลายเฮาก็สิไปผู้เดียว <laughs> ถ้าไปผู้เดียวก็สิม่วนอีกเด้เนาะ แต่รอบนี้ก็พยายามจะพาเมียไปนำหรือว่าน้องรถนั่นแหละเพื่อเพิ่นอยากไปนำเนาะ น้องรถก็ยังบ่เคยไปเคยไปแล้วบ่ลาว
ยังไม่ได้ไป
ต้องไปสักครั้งเนาะ พาไป ชมบรรยากาศฟังพุ่นเนาะ
สิเคยไปจังได้แต่เอื้อยมึงไปเธอเดียวหนึ่ง
<laughs> ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ นี่แหละเฮาก็
เธอคือมาอยู่เลนนั้นเลนนี่ติดโดนแฮง
ถือโอกาส บ่
เออทำไมมาอยู่ผิดเลนเนาะ
ถือโอกาสแจ้งข่าวในตัวเนาะ
บ่ได้ไปจักเทื่อ
ว่าง่ายๆเพราะว่า ในใจเฮาก็อยากไปหาบ้านบิ๊กใหญ่อยู่นั่นแหละแต่ว่ามันก็ติด ถ้าสิไปให้เมียไปงานสกลผู้เดียวมันก็สิ เมียก็สิ ย้านเมียน้อยใจเนาะเอาใจเมียแหน่ช่วงนี้ <laughs> ทำคะแนนกับเมียเนาะ หลังจากเฮาไปทำคะแนนกับผู้สาวมาหลายแล้วเฮาก็มาทำคะแนนกับเมียต่อเนาะเว้าเล่นเด้อทุกคนเนาะบ่มีดราม่าเด้อเว้าหยอกหัวม่วนให้คลิปมันมีสีสันเนาะทุกคนเนาะ
รอรีบไปหนึ่งไฟเขียว
ไฟเขียว
ไปเดี๋ยวเราสิไปจอดปั๊มใดระหว่างทางเดี๋ยวเราสิถ่ายเพราะว่าอุ้ยรถติดอีหลีพี่น้องมึง
หันไป
บ่อยากให้เพิ่นเว้าหลายเนาะมันเกี่ยวกับการเดินทาง
เว้าหลายเขาเว้าน้อยๆนึงเนาะ
เว้าหลายหลาย
เพิ่นนั่นแหละเพิ่นเขาบอก
โอเคนั่นยังเว้าว่าเศร้าอยู่
เขาบอกอยู่ เขาบอกอยู่แต่เพิ่นจม
เดี๋ยวเราสิแวะพักรถแหน่อยู่ดอกจักหน่อยหนึงค่ะ
เพื่อหิวข้าวหิวน้ำเนาะ
เพื่อจังใดจังพอกันเนาะค่ะ โอ้วีวอ
อัน พอดีลูกชายมาฮอด
สวัสดีครับ
เอาไปดิ พี่ไอ
เพิ่นมานั่งรอตั้งแต่นะลูกนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่าเบิดแปะกลมแล้วครับนั่งถ่ายครับ
ออกมา
เด็กน้อยจนหลับมันด้วยน่ะ
ออกมาคำเห็น
ครับ เอามานั่ง
เหตุงาน
ไปน้ำหวานนั่งมันก็ได้ลูก
ผมมือ ออกมาคำเห็น
เอาเลยค่ะ
มันขาดงาน
คนไหนอ่ะคนไหนที่จะ
อัน ผู้สาวมันนี่รู้นี่
งานแต่ง
นะ
อันนี้พี่อัน
อยู่อัน
สวัสดีครับ
เพิ่นมาเฮ็ดย่ำไปถ่ายเลยลูก
จ้าเพราะว่านอนค่ะ
โอ้ ตอนนี้มาหอดบ้านคุณพ่อแล้วนะทุกคน
ไม่ใคร
ลงทางกับพ่อบ้านนั้น
เอาไม่ใช่รุ่นเดียวกันอันนี้พร้อมกันเลยลูก
อ๋อ
อันนี้แขกรุ่นเดียวก็อันนะครับอันนี้แฟนเพิ่นนี่
มันเกิด อ๋อ ผมเกิด37หรือตายเป็นน้อง
เจ้าสาว
อันนี้เพิ่นก็อยู่บนนะนี่
อันนี้อยู่อำเภอใดครับ อ๋ออยู่ตะการอ๋อ
มา หาลุงมา ครับ อะไรลูกเอามาหาให้พี่เขาตรงนี้ปวดหัวครับ
โอ้ยของฝากของฝากของตอนบ่ครับนี่
ของฝากเอาไปในรถลูกเอาไปในรถ
ในพวกแกกินโลดครับนี่
ไม่มีใครกินด้วยพ่อก็ไม่กินแล้ว ไม่มีใครกิน
<laughs> ขอบคุณครับ
บอแมนไปในรถเลยมันสิเรื่องแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวแม่ออกมาแม่
ไม่ไปกินบ่ครับ กินว่ากินไหมครับนี่
บอกกินกินหงกินหงลูกบ่
จะไปฝากปกติพวกกินเหล้าขาวเดี๋ยวเอาไปฝากกินน้ำมู
ไป เอาไปฝากคำสีนะแม่ เอามาเสร็จ
นี่เนาะ
เอา
มาหอดพวกอะไรของฝากไปหนาไปฝากทีมงานเนาะทุกคนเนาะนี่แหละ
บอก เหรอ
น่าจะเอาไป
เอาไปไว้ในรถลูกจะมาเรื่อง
ฝากทีมงานเนาะมาหอดพอเพิ่นก็ ต้อนรับเหมือนแบบ กันเองครั้งเนาะทุกคนเนาะก็เหมือนแบบชิลๆเนาะ นี่แหละครอบครัวก็หลายคนมันก็รู้สึกว่าอบอุ่นเนาะมาเหมือนแบบ คืออยากมาหาพี่หาน้องเนาะแบบเหมือนแบบมาเพิ่นก็ เหมือนกันเองเนาะบอกง่ายๆเนาะพ่อเพิ่นก็เป็นตำรวจอยู่ สกลนี่แหละทุกคนเนาะ
เดี๋ยวบอกแม่มา
บ่แม่ละนอนบ่เป็นหยังกันได้ครับ
ไม่เดี๋ยวบอก
เครื่องเสียงพร้อม ปาร์ตี้เนาะทุกคนเนาะ บ้านคุณพ่อ แม่ละนอนก็บ่เป็นหยังเด้อครับพ่อ นี่เนาะ เอามาฮอดก็เลิกเติบเนาะทุกคนเนาะก็ประมาณ อีก10 นาทีเฮาฮอดนี่ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเนาะค่อยออกมา จอดมาเรื่อยขี่มาเรื่อย ถึงมาฮอด แม่มาฮอดจักโมงครับ แม่รับบ่ครับ <laughs> โอ้โห
เกต2เลยเกต3เกต4เลยนะ ตั้งแต่เมื่อเคยเห็นแม่ มานานแล้วยังไงลูก
ออกจากบ้านนั้น 4 โมงประมาณ4 โมงกว่าๆครับ ประมาณ4 โมงแลง รถมันติดแน่บัดนี้วันศุกร์บัดนี้กว่าจะออกจากเมืองได้ ก็เลยจอดมาเรื่อย ยามแลงมันขี่แฮงบ่ได้แป๊บเดียวก็มืด <laughs> ยามหนาวมันมืดเร็วนะครับ แม่กินข้าวแล้วบ่ครับ โอ้
มีอยู่สี่คน
โอ้จากนี้ไปอุดรมันจักโลนะครับแม่
อย่าขึ้นเด้อย่าขึ้นเด้
อ๋อ107 โล
ไม่ว่า
พากันมาจากคน
นี่แหละมาสามคนเนี่ยน้องรถอ้วนแม่เราบ่แม่น
แล้ว
อ๋อ
ไปหายายด้วย
เป็น
เอาผู้น้อยๆตัวไหลอยู่ในหันคือแบบผู้ตัวใหญ่
กล่องมันอ้วน
ไม่ อันพ่อเห็นในนั่นก็จะจอย
ครับผม ก็กินอะไรกินเหล้า
กินน้ำกินอะไรกิน
ไม่มีวันนี้ของใคร
เอาสักหน่อยเอา
พ่อกิน
ให้พ่อไปเดี๋ยวหนูไปเอาเองก็ได้
ไม่เดี๋ยวเขาเรียนก็ได้
อันนี้มาหอดกับ พอกับทีมงานกันตอนรับยางอบอุ่นเนาะทุกคนเนาะ
มาดูเท้าแฝด
เชื่อไหมใช่ไหม
นี่กันนี่ไงกันนี่กันนี่กันนี่นี่
อันนี้ย่ำยังนะครับ
ๆถ่ายกัน
พ่อ
ย่ำยัง
อะไรนะ
ยำอะไร
ยำอะไรไม่รู้ กระต่ายยำอะไรยำอะไร
ไอ้ของใหญ่กว่า
ยำรวมมิตรกินไม่ได้บอก
ได้อยู่ครับ
ถามให้ยัง
ผมถามเนาะย่ำยัง วันนี้ซื้อ
พี่ปัญหา
วันนี้ซื้อหมูยอมากับเปล่าๆแล่นหน้าได้ล้างลืมซ้ำ
บอ
แล้ววันนี้ฝากกลับมาอุดร
อันนี้ไม่กินสักคนบอก ไอ้แขกไปแล้ว
กินสปายบ่นี่สาว
เอาเบียร์ไหม เอาเบียร์ไหมเอาเบียร์ไหมลูก มันมีเบียร์แช่ในตู้เย็น
ๆเอาแม่งรถ
เท้าอันยังไปเอาเบียร์นะแม่ในตู้เย็นมี
เอาไหม
ได้ไหม มันมีไฮโดรเจนกับช้าง เอาไหม
เอาไหมจะได้นอนหลับดี
มันบ่เป็นบุญหรอบอก
นี่เนาะ หลังจากเขากินแล้วเขาจะ พากันไปเบิ่งหมอลำเนาะพอดีพอเราสวดไป เบิ่งหมอลำเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้สาวๆมันกำลังล้างถ้วยกัน
ไม่เอาไปไม่เอาไปว่าขวดเบียร์ต้อง
เอ้ยพอหมอลำวงไงนะครับ
อีสานศิลป์ลูก
อีสานศิลป์
อีสาน
อีสานนครศิลป์
ถามน้อง พ่อผมจัก
ไอ้หมอลำอะไรนะอีสาน
นครศรี
อีสานนครศิลป์อันนี้น้องอะไรนะ
น้องอ้อนค่ะ
น้องอ้อนอ๋อน้องอ้อนกับพี่อัน <laughs> นี่เนาะ ตอนนี้สวายกับน้องรวยกับพากันเก็บถั่วเก็บบัวโอ้เดี๋ยว
อันเปิดเทตรงนี้น้ำแข็ง มันมีของ
เทแข็งลงมาครับพ่อ
ครับเดี๋ยวเท
เดี๋ยวผมเทพ่อ มาบ้านพ่อก็อบอุ่นเหลือเกิน
อบอุ่นหรือหนาวครับหนาวบ่
มาบ้านพ่อแบบ
หนาว
บ่ต้องเก่งบ่ต้องเก่งหยังมากมายมีแต่แบบความม่วน
ไม่สบายสบายครับ โอเคไป เอาไว้นี่แหละเธอไปไหน ไม่ได้มันแห้งไปลูกไป
พ่อพาไปเบิ่งหมอลำเนาะทุกคน
ก็จะให้เขาใส่ชุดทำงานเลยเนาะสู
เอานี่เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่เปลี่ยนอยู่บ่
เปลี่ยนหรอก
กินให้หน่อย
เออไป
จะใส่แค่เสื้อแขนยาวนะ
เออไปแป๊บเดียวเนาะ
ให้พ่อเรากำลังดี
สองสาวเป็นพากันเริ่มหนาวแล้วบ่
แอปเปิ้ลโอเค
เขาจะพากันไปเบิ่งหมอลำจักคราวหนึ่ง
มาถึงสุดทำงาน
เดียว
อยู่จังไดอยู่
เขาต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมวะคือวะ
โอ้ยเสือเดียว
เปลี่ยนแค่รองเท้าก็ได้
มันมีหลายจังหวัด
รองเท้าก็ไม่มี
เอา
ไม่ได้เอาแต่มา
รองเท้าอยู่หลังรถ
มีแต่เอามาไหม เออใส่แนวนี้แหละเพราะว่าประกาศจะดี
เขาเลิกงานมาเขาก็มาเลยเนาะ
บ้านเหลือซ้ำออกมาก่อน
พ่อไปรถไฟครับพ่อ
ไปรถพ่อนี่แหละเดี๋ยว
ไป รถพ่อป่ะครับ
มันก็ว่าเอารถออก
เนาะคุณเครื่องเสียงคุณพ่อ
มันนั่งกันไหมล่ะเอาไปสองคันก็ได้เดี๋ยวเขาขับเอง
พร้อม พร้อมรบเนาะ จักมากบ่มากคุณเอาหมวก
ไม่ ไปเดียวกับพ่อนี่แหละ
ตำรวจไปทั้งลำโพงเนาะ
ครับ เขามาขอไพ่ครับเขาเอาไพ่ ผู้สาวเหล่นไพ่
<laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันอยู่พุ่นแหละ
ครับ
วงหมอลำเนาะ
ไม่เอารถจอดนี่แหละอันรถจันอันจอดนี่จอดหน้าบ้านครับไปรถพ่อนี่แหละ
โอเคครับพ่อ โอเคครับพ่อ
มันจอดง่าย
ทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ตัดภาพมา เรามาอยู่ทางเข้าไปหมอลำอะเนาะ หมอลำก็อยู่พุ่นแหละ อยู่ด้านหลังเราพุ่นของไฟเนาะ ตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถเนาะคุณพ่อเพิ่นพามา คุณพ่อศักดิ์เพิ่นพามาเบิ่งหมอลำเนาะ
มาซะละ
เดี๋ยว
อยู่บนไม่เคยเบิ่ง
เออ อันนี้บ่เคยเบิ่งหมอลำได้มาเบิ่งหมอลำอยู่สกล
ปกติไม่เคยดูหมอลำใช่ไหมน้องมด
ปกติอยู่บนเยอะมากนะ
อ๋อ แต่ไม่เคยดู
เออ
แต่ไม่เคยดู
ได้มาดูอยู่สกล
เอ้าอันนี้คือขับรถเส้นสิ
คนเมาก็เยอะเนาะทุกคนเนาะ ขับมอไซค์ก็สิบ่ค่อยตรงปานใดเนาะ เราหาหม้องจอดรถเพราะว่าทางมันแคบเนาะทุกคนนี่ รถมันจอดข้างทางเนาะเราก็เลยแบบ
คือบ่มีหม้องจอดเลย
เออ
คนหลายแฮง แต่เขาก็มีเข้ามีออก
แต่รถมันก็มีเข้ามีออกเนาะตอนนี้ก็เวลา เที่ยงคืนเนาะ
ฮะเที่ยงคืนแล้วเหรอ
เอ้ย5 ทุ่มบ่หรือเที่ยงคืน
5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มครึ่งบ่
กดโดนหน้าจอมันหรือเปล่าหรือไม่โดน
เป็นน่าจะโทรศัพท์
<laughs> ว่ายังมันไม่ติด
นี่ทุกคนกับมีโอกาสได้มาเที่ยวกับนี่แหละนี่พ่อฮักเนาะสกลนคร
มีปลาลูกโป่งด้วย
มาพอดีเฮามีงานแต่งวันใด งานแต่งวันที่26วันอาทิตย์ตอนเช้าเนาะก็สิไปงานแต่ง พ่อตัวนี้มันเป็นวัดป่าป่ะครับ
ครับเป็นสำนักสงฆ์ลูกสำนักสงฆ์
อ๋อสำนักสงฆ์ อ๋อหมองนี้มันเป็นสำนักสงฆ์นะทุกคนเนาะ เดินเดินเดิน
เขาบอกหมอลำไก่เนาะ
อันนี้ก็สุดทำงานอยู่
โอ้ยนั่น
เอา
เสียรถเหรอ
เดินเดิน หามาเบิ่งหมอลำแล้วเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งหมอลำไก่แห้งสกลนคร พ่อ หมอลำเสียเงินเด้อหมอลำเขาฟรีครับ
เข้าฟรีแต่ว่า
อ๋อ
ที่กั้นนี่ผมหมายถึงว่าการคนตีกันนะครับ
อ๋อการคนตีกัน
ครับ
อ๋อ
มันจะออกไปบ่ได้
อ๋อครับ
กินอะไรไหมกินอะไรไหม
อิ่มแล้วครับพ่อ
เอาอย่างวะ
อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วเนาะ
นะ โอ้ยเวทีมันรักการนะ
อ๋อครับแม่
280,000
280,000ครับ
280,000
โอ้ หมอลำ280,000 บาท เสียดายแม่บ่ได้มานำเนาะ
เราบ่ค่อยไป
เข้าไปข้างในนะทุกคน ครับ เป็นไงม่วนอยู่บ่ ฮะ ไปดู วัน ไปเดินข้างหน้าไป คนก็หลายหลาย
ขอเสียงคนฟังมวนนะเลย เตรียมตัวฟ้า ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูพานมวลปฏิหารผาแดงนางอายองค์คำพีตำนานบังไฟช่วย
ม่วนหลายเนาะ หมอลำกำลังหาวเข้ามาตอนนี้
ต้องใจตั้งไอ้บ่จางสัญญาบางปล่อย แฟนความบางพังหลงลง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ความบางพังหลงลงวอนตะไว้อ้อยใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สาวต้องห้อยละคอยได้ต้องห้อยละคอยได้ต้องห้อยละคอยได้เดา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  เดาง้อย เดาง้อย เดาง้อยเดาเดาเดาง้อยไม่มีเสื่อมคลายมาลัยท้อถอยสาธุเด้อพญาตอยโลกกระดองค่อยๆน้ำตาย้อยไหลโต มาเมื่อนี้ได้มาขอโทษ มา
ได้อยู่นะ
กลับแล้วทุกคนเนาะ พอแล้วจะพาไปพักผ่อนเนาะ ตอนนี้เขาก็จะเดินทางกลับบ้านนะทุกคนเนาะนี่แหละ
อ่านวันนี้สวัสดิ์มาหน่อย
สวัสดีครับ
ยูทูบ สวัสดี
อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อครับพี่
สวัสดีครับ
เอาป่ะ
มีหลายทาง การตกทางอ้ายบ่เกี่ยว
กินน้ำแน่
สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ
เอาเห็นว่าลูกสว่างก็ดี
เอาข้าวจีไหม
เอาข้าวจีไหม
ไม่บ้านเราอยู่นู่น
ไม่ได้หรอกไม่เอา
บ้านเรารถอยู่ทางโน้น
มาเติมบอลครับพ่อ
พอเศรษฐีมีชัยในค่ำคืนนี้มอบกันให้ไทยธนพล
ครับพ่อ
ตีไปไหนอ่ะตีไปไหน
นี่ครับ ไปตีอยู่ขนาดนะครับ
แม่ค้าเขาจักพ่อหลาย
หนาวเนาะ
ขนาดพ่อมาสิ
พ่อเอาข้าวจีไหมเนี่ยอยากข้าวจีไหมเนี่ย อยากข้าวจี
บ่อยาก มันอ้วนกินเด้อมันอ้วน
อ๋อ วันนี้คุณพ่อพาเที่ยว
ครับ พ่อเห็นบ่
ครับพ่อ น้องแปด ตอนนี้ฮอนที่พักโอ้ที่พักมันเป็นตะยูเนาะครับพ่อเนาะ
ไม่รู้ไปดูก่อน
บ้านเป็นหลังเป็นหลัง
เอาอ่ะไปดูก่อนอ่ะ
เอาเปิดห้องแปดก็ได้
พ่อบ่เคยมานอนครับ เขาก็นอนอยู่บ้านตัวเองเนาะให้มานอนอะไรมาเช่าอะไรไม่รู้จัก
โอ้บ้านเป็นหลังนะ น้องก็นอนห้อง8ก็จะนอนห้อง7อยู่ข้างกันเนาะ รถห้องกับจอดตรงกลาง ห้องสวยป่ะครับโอ้ยห้อง
สวยป่ะลูก
โอ้ห้องสวยนะครับพ่อเนาะ โอ้
มันบอกว่ามันมีอ่างน้ำหมดหรืออะไรก็
โอ้สิ
ไม่เคยเข้ามา
มันมีทำไม
อ๋อเออมีอ่างน้ำอยู่
โอ้
อ่ะ
ครับพ่อ
เออมึง คง
ครับผม
บ่มากหรอก
โอ้
เองไม่ชอบ เองไม่ชอบอาบน้ำไม่อยากอาบน้ำ
ผมไม่ชอบอาบน้ำครับพ่อ
อัน
จะได้อาบ
น้องชื่อหยังก่อน
น้องรถ
น้องรถ
น้องรถอ่ะถ้ามีอะไรก็ปลุกพี่แล้วก็จะสิพากันนอนตรงไหนแล้วพ่อเมื่อย
ครับ
พ่อถ่าพวกเจ้าตั้งตี 4อ่ะพ่อ
โอ้ย
พ่อจะกลับไปนอนแล้ว
พ่อกับพ่อไปพักผ่อน
พ่อจะกลับไปนอนเมื่อเช้านี่ ไปกินข้าวอยู่นู่นนะ แล้วก็
ครับผม
แล้วก็ เดี๋ยวแล้วพ่อจะพาไปเที่ยวคำชะโนดครับแค่นั้นแหละครับ
โอ้ มื้อจะได้ไปคำชะโนด
บ่คิดว่าสิได้
ครั้งแรกในชีวิตน้องเคยมาไหม
ไปเสย
ไม่พ่อ
ไม่เคยมาเหมือนกันครั้งแรกเนาะ
ไม่ เคยใช่ครั้งแรก
เพราะว่าอันบ่ฮู้ว่าแม่จะไปนำบ่เพราะว่าแม่เราเป็นคนบ่ค่อยไปครับ
โอ้ครับพ่อ
โอเคครับ
พ่อขับรถได้อยู่นะครับเนาะ
นะ
พ่อขับรถได้บ่
ขับรถ ขับรถบ่ได้ให้ยางเมื่อ ให้กูเดินกลับอะครับโอเคครับ
ครับพ่อ
โอเคโอเคครับ
ไว้มันหนีออกได้อยู่บ่
แต่ว่าอันนี้พ่อจ่ายแล้วมันอ้อมได้อยู่
อ๋อมันอ้อมได้อยู่
อันนี้ มันมีตู้แดงพ่อครับ
อ๋อตู้แดง
ตู้แดงตำรวจอยู่มาตรวจพ่อมาตรวจทุกวัน
อ๋อ
อ๋อปกติพ่อก็มาตรวจอยู่นี่
ครับโอเคโอเคลูกครับโอเค
เอาของที่ล่ะ
โอเคครับพ่อเดี๋ยวผมไปส่งพ่ออยู่รถ
โอเคครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง พ่อกลับแล้ว happy ลูกโอเค
พ่อเอ็ด
นะ
รู้สึกดีปลื้ม ตื่นตันใจพ่อดีใจพ่อ
โอเคโอเคครับ
ครับผม
ครับ
ถ้ามีลูกก็ประทับใจแห้งแล้ว
โอเคโอเคครับ
ผมว่าลูกจะตอบแทนยังไง
บ่มีแต่ว่าแล้วคนเราจริงใจลูกแค่นั้นแหละครับพ่อสบายใจพ่ออยากไปลาวอยู่แต่
ครับพ่อ
มื้อไหนพ่ออยากไปลาวพ่อจะ ใจบอกลาว่าไปได้
นี่ แม่ครับ นี่
อะไรครับ
พ่อก็จะไปหาบักคำสีเลยเนาะโอ้ไฟเวนวะ
ครับครับ อะไรลูก ไม่ยังฮะ ไม่
เดี๋ยวเที่ยวเพื่อคำสี
อ๋อครับครับบอกคำสีหน่อยคิดฮอดมันอยู่ครับ
เออ
ครับครับครับคำสีมีเมียงามอยู่ครับเมีย
พ่อเนี่ยว่าพ่อเนี่ย เออ พอแล้วว่าคำสีมีเมียงามเด้อคำสี
โอเคครับ โอเคลูกครับครับ
<laughs> โอเคครับพ่อเดินทางปลอดภัยครับ
ไปนอนแล้วกันโอเคเดี๋ยวจะมื้อนั่นไปหาอยู่ไปยิงเขาอยู่เฮือน
เดี๋ยว โอเคครับพ่อ โอ้พอแล้วก็ สุดยอดเนาะทุกคนเนาะ หาหมองอยู่ห้องเช่าหาหมองอยู่ห้องเช่าให้จนเรียบร้อย เอา
เปิดแอร์ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ละ
เปิดแอร์ไม่ได้ป่ะ
โอเค
พี่รถไปไหนละ
อยู่ในรถหรือเปล่า
โอ้ โอเคโอเค
อยู่อุดรได้ป่ะอัน แม่เราเป็นบัญชีอยู่อุดรเลย
ตอนนี้เราก็ตัดภาพมายามมื้อเช้าเนาะทุกคนเนาะนี่แหละ แล้วก็พอเราพามานอนนี่เมื่อคืนเนาะเมื่อคืนก็สิวิ่งๆแน่เนาะก็อาจจะเว้าบ่รู้เรื่องขอโทษขออภัยนะทุกคนเนาะ นี่แหละหม้องนอนเราอยู่นี่เลยเนาะเทวาโรงแรมเทวา แกนเนาะนี่แหละ บ้าน ห้องพักอะ ห้องพักเป็น ห้องเป็นห้องเป็นหลังเป็นหลังเนาะ ห้องพักอยู่ห้อง8กับห้อง7หม้องจอดรถก็มีเนาะ นี่แหละ คลิปนี้จะได้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อเนาะ เพิ่นได้มีโอกาส ว่าไงกับมีโอกาส ได้มางานแต่งแล้วก็ แล้วก็มาเล่นกับพ่อในนำเนาะ พ่อแล้วก็ชวนตาดนนี่แหละเนาะเพราะว่าเราก็เลย ยังบ่มีโอกาสได้มามันก็พอดี เมียเพิ่นก็หยุดงานมางานแต่งพอดีก็เลยมีโอกาส มาพร้อมหน้าพร้อมตากับน้องรถกับเมียนี่แหละเนาะ ก็เลยบ่ได้ไปงานบิ๊กใหญ่เลยเนาะเพราะว่าติดงานแต่งเนาะ เราก็จั่งสิ ใส่ซองบิ๊กใหญ่ย้อนหลังเอาเนาะเพราะว่า เราบ่ได้ไปเนาะก็เลยพาเมียมางานแต่งเพื่อน เพื่อนรักเพิ่นนี่แหละเนาะ หมู่ฮักหมู่แพงสมัยเรียนม.อุบลเนาะ ทีมงานมาจากกรุงเทพก็หลายเนาะ คืออ้ายแล้วก็มาแต่ หมู่เมียก็มาแต่กรุงเทพพู้นเนาะ มาหลายคนมาต่างจังหวัดเนาะ เดินทางกันพุ่นละ400-500โลก็มีเนาะเพื่อมางานแต่งหมู่ เพิ่นก็เป็นทีมงานหมู่ฮักหมู่แพงเนาะ นอนหลับฝันดีไหมนี่
น่ารักคันนี้
ฮะ
น่ารักจริง
ผู้สาวโสดเพิ่นก็นอน ห้องเพิ่นนอนผู้เดียวพุ่น
เออมาสิไปหาเราอยู่ตลาด
อะไร ไปพี่น้องเนาะ คลิปนี้เราก็ถ่ายมาโดนเติบเลยแหละเราก็สิมื้อนี้เราสิแต่งตัวไป
บอกแล้วอยู่ว่าเดี๋ยวสิไปเล่นนำ
ไปเลาะพุ่นแหละ
ว่าแล้วสิไป
เราน่าจะไปพอแล้วน่าจะไปพาไปคำชะโนดเนาะ
ก็ต้องไปตัวกูแหง
ไปพี่น้องเนาะ เราก็นอนอยู่นี่แหละคลิปนี้เราสิเอาไว้ซ้ำนี่แหละพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเนาะ จังได๋ฝากให้กำลังใจมันออกโดยการเบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งพุ่นล่ะเนาะ
นี่ช่องอะไรช่องเอ็มอ่านตามเอา
ช่องใส่เหลา
ทำ
ไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย